เมื่อพูดถึงเรื่องหน้ากากเมื่อวานมันมีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
เป็นข่าวที่ทำให้คนทั้งประเทศเกิดอาการช็อกเลยนะ
อืม
ต้องบอกว่าคนทั้งประเทศนี่ช็อกเลยนะ
ค่ะ
อยู่ๆก็มีข่าวว่า กรมศุลกากรแถลงว่า
อืม
ในช่วงมกราคมต่อเนื่องถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
มีการส่งออกหน้ากากอนามัยไปต่างประเทศรวมทั้งสิ้น
สามร้อยสามสิบ ตัน
อ่ะเดี๋ยวเอาเพจขึ้นหน่อยนะฮะ
คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท อืม
นะครับนะครับ แยกเป็นมกราหนึ่งร้อยห้าสิบตันกุมภาหนึ่งร้อยแปดสิบตันสองเดือนสามร้อยสามสิบตันมูลค่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทแต่ถ้าคำนวณเป็นจำนวนชิ้นที่ส่งออก
ค่ะ ค่ะ
นี่คำนวณกันเองนะ
สิบเอ็ดจุดห้า ล้านชิ้นค่ะ
อะไรนะ
ใช่ไหมคะ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านชิ้น เอ้ย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านชิ้น พูดผิด หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านชิ้น ถ้าคำนวณเป็นชิ้น
ตกใจ
หนึ่ง
ตกใจ
ร้อยสิบห้า ล้านชิ้น
ตกใจห
<laughs> ผิดผิด หนึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้นใช่
นึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้น ขณะที่ในประเทศของเราก็ขาดแคลน
อย่างหนักด้วย ช่วงกุมภาเนี่ย
อยู่ๆอยู่ๆก็มีข่าวจากกรมศุลว่าเอ๊ะมีการส่งออกสองเดือนสามร้อยสามสิบตันหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทคำนวณได้หนึ่งร้อยสิบห้าล้านชิ้นมันทำได้ยังไงอ่ะ
อืม
โอ้โหยิ่งกว่าไฟไหม้ป่าอีก
แน่นอนค่ะ มันกำลังอยู่ในใจของผู้คนนะ เรื่องหน้ากากอนามัยแล้วมาส่งออกขนาดนี้
ในบัดดลในบัดดลกรมการค้าภายในประกาศจะฟ้องกรมศุลกากรให้ข้อมูลเท็จ
เออ
เอา ดังนั้นดังนั้นเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณชัยยุทธคำคูณนะคะ ที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรว่าไปแถลงอะไรอย่างไร ทำไมข่าวถึงออกมาเป็นเช่นนี้ และเขาก็กำลังจะฟ้องด้วยวันนี้
เอาละครับเราจะไปกันที่คุณชยุทธคำคูณเป็นโฆษกใช่ไหมฮะ
ค่ะ เป็นโฆษกกรมศุลกากรค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชยุทธฮะ
สวัสดีค่ะ คุณชัยยุทธค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์
อ่าได้ยินชัดเจนนะคะค่ะ
ครับครับ
ครับผม
อย่างแรกขอทราบข้อเท็จจริงสักนิดหนึ่งนะครับ ประเดี๋ยวเราเอาเราเอาเพจคาไว้ที่จอนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
เรียนถามคุณชยุทธนิดหนึ่งครั้งแรกมีข่าวจากกรมศุลว่ามกรากุมภาประเทศไทยมีการส่งออก หน้ากากอนามัยรวมทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบตันนั่นนะครับ และคนที่อนุญาตให้มีการส่งออกก็คือกระทรวงพาณิชย์นะครับ
อืม
ปรากฏว่ากรมการค้าภายในบอกว่าข้อมูลผิดพลาดเขาจะฟ้องกรมศุลข้อเท็จจริงสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ครับ
ครับ คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าเอ่อเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวประจำเดือนนะครับซึ่งก็
ครับ
ค่ะ
มีสื่อบางท่านเนี่ยได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกหน้ากากอนามัย
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็ได้ให้ข้อมูลไป
ครับ
นะครับ ว่าสถิติของเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันเป็นอย่างไร
ฮะ
นะครับ แต่ประเด็นเนี่ยเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าสื่อเนี่ยนำข่าวไปเสนอเหมือนกับลักษณะที่ว่าเราเนี่ยไปกล่าวหากับกรมการค้าภายใน
ฮะ
ว่าเอ่อทำไมกรมการค้าภายในถึงอนุญาตให้ส่งออกหน้ากากอนามัยจำนวนถึงสามร้ ร้อยสามสิบ ตัน
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ครับ
นะครับคลาดเคลื่อนในหลายส่วนในการก็คือหนึ่งก็คือในส่วนของสถิติเองเนี่ยนะครับ
ครับ
จำนวนสามร้อยสามสิบตันของที่ได้ได้ได้แถลงไปตอนแรกเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นปริมาณของหน้ากากอนามัยทั้งหมด
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าพิกัดของหน้ากากอนามัยอันนี้เนี่ยมันเป็นพิกัดที่รวมสินค้าตัวอื่นๆด้วย
อืม
โอ้
นะครับ
อ๋อกลุ่มเดียวกัน
ครับ
ครับใช่ครับกับสองก็คือระยะเวลาที่เก็บข้อมูลสถิติตัวนี้เนี่ยนะครับเราเก็บข้อมูลถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์
อืม
สี่กุมภา
นะครับ
ค่ะ
ครับสี่กุมภาพันธ์ซึ่งมันเป็นเอ่อเป็นสถิติเนี่ยก่อนที่กรมการค้าภายในจะมีการออกมามาตรการในการควบคุมการส่งออกหน้ากากอนามัยสองช่วงนะครับก็คือช่วงแรกก็คือช่วงประมาณวันที่ห้ากุมภาพันธ์กับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
อืม
ยี่สิบกุมภา
นะครับ ครับ
กับห้ากุมภามี
ครับ
ครับ
สองช่วงนะคะเป็นสินค้าควบคุมอืม
ครับใช่ครับ ครับ ครับกับสามก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างที่ผมได้ทำการแถลงข่าวเนี่ยเราเองเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการกล่าวหากรมการค้าภายในหรือโยนคำถามไปถามกรมการค้าภายในว่าทำไมกรมการค้าภายในถึงออกใบอนุญาตให้ส่งออกเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วเราเราไม่ได้พูดในลักษณะนั้นเลยเราเป็นเพียงแต่การแถลงข่าวธรรมดาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมก็เข้าใจอยู่แล้วเราว่าในส่วนของการส่งออกหน้ากากอนามัยไปเนี่ยนะครับ ในช่วงของที่รัฐบาลออกมาตรการในการควบคุมการการส่งออกตัวหน้ากากในยังไงเนี่ยนะครับตัวเลขของการส่งออกมันก็ต้องน้อยแน่ๆนะครับอันนี้เราเราเข้าใจอยู่แล้วแต่คราวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าสื่อบาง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 ฉบับเนี่ยเวลาโปรยหัวเนี่ยคือ
ครับ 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 ครับ
ออกมาว่าเราโยนคำถามไปถามกรมการค้าภายใน
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เข้าใจว่าไอ้ตัวเลขสามร้อยสามสิบตันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่กรมการค้าภายในออกใบอนุญาต
ครับ
คนก็เลยตั้งประเด็นว่าทำไมกรมการค้าภายในเนี่ยออกเยอะขนาดนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้พูดเราไม่ได้กล่าวหาหรือเราไม่ได้ตั้งคำถามในลักษณะนี้เลย
ครับ ครับครับ ถ้าฉะนั้น
ครับ
ถ้าฉะนั้นคุณชยุทธฮะ ผมขอทวนข้อมูลอีกทีนะฮะ
ครับครับ
ที่แถลงเมื่อวานตัวเลขส่งออกมกราถึงกุมภาที่บอกว่าสามร้อยสามสิบ
ครับ ครับ ครับ
ตันนั้น
ครับ
ไม่ใช่หน้ากากอนามัยเพียงอย่างเดียว
ครับถูกต้องครับ
แต่ยังรวมสินค้าอื่นๆที่อยู่ในพิกัดศุลกากรเดียวกันด้วย
ครับที่อยู่ในกลุ่มนี้ ครับถูกต้องครับ
เช่นอะไรบ้างครับ เช่นอะไรฮะ
เอ่อสินค้าที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยมันมันมีหลายตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าในพิกัดของหน้ากากอนามัยเนี่ยมันใช้คำว่าอื่นๆคราวนี้อื่นๆเนี่ยมันก็รวมหน้ากากอนามัยด้วยรวมของที่อยู่ในพิกัดที่เรียกหกสิบสามศูนย์เจ็ดด้วยผมต้องขอโทษจริงๆผมไม่มีข้อมูลอยู่กับกับมือว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า
อ๋อครับครับมีของหลายอย่างนะฮะ
มันก็มีหลายตัวครับถูกต้องครับ
อืม
คำถามก็คือว่าใน สามร้อยสามสิบ ตันมันรวมของหลายๆอย่างที่อยู่ในพิกัดเดียวกันเจาะเฉพาะ
ครับ
หน้ากาก
หน้ากากใน สามร้อยสามสิบ ตันเป็นหน้ากากกี่ตัน
แยกได้ไหมคะ
อันนี้เนี่ยเอ่อ มันต้องใช้เวลาในการแยกครับเนื่องจากว่าในพิกัดที่พูดถึงเนี่ยหน่วยที่เราจัดเก็บขณะนี้เนี่ยนะครับมันไม่ไม่ได้จัดเก็บเป็นชิ้น นะครับมันจัดเก็บเป็นน้ำหนัก
อืม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นน้ำหนักก็ได้
เพราะฉะนั้น ครับ
แยกน้ำหนักอะได้ไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องมาดูในในใบขนสินค้าในแต่ละใบขนเลยครับถึงจะสามารถตรวจสอบได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ครับเนื่องจากว่าทางสถิติเนี่ยเราไม่ได้เก็บเอ่อเป็น
แยกกลุ่ม
เป็นแยกเอาไว้ว่าหน้ากากเป็นรหัสนี้หรือของอื่นเป็นรหัสอื่นไม่ใช่มันเป็นรหัสเดียวกัน
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นการที่จะดูเนี่ยมันต้องมีการแยกทีละใบละใบละใบครับ
โอเค ประทานโทษนะนะครับในการประมวลข้อมูลของกรมศุลประมวลข้อมูลสินค้านำเข้าส่งออกเป็นรายพิกัดเลยครับไม่ได้ประมวลข้อมูลในอีกลักษณะหนึ่งก็คือประมวลข้อมูลสินค้านำเข้าส่งออกเป็นรายสินค้าไม่มีเลยครับ
ครับครับใช่ครับ เออเป็นรายสินค้าก็มีครับขึ้นอยู่กับว่ารหัสสถิตินั้นเนี่ยระบุว่าสินค้านั้นเนี่ยเป็นแบบแคบหรือแบบกว้าง
ก็มี ฮะ
บางสินค้าเนี่ยก็ระบุเป็นเป็นตัวเลยแต่บางสินค้าบางพิกัดเนี่ยก็ก็จะมีลักษณะเป็นกลุ่มสินค้า นะครับบังเอิญว่าไอ้ตัวหน้ากากอนามัยเนี่ยมันจัดอยู่ในพิกัดที่เขาเรียกว่าสินค้ากระจาดก็คือไม่ว่าจะเข้าในที่มันเข้าอะไรไม่ได้เนี่ยให้มาเข้าอยู่ในกลุ่มนี้
โอเค ครับ ครับโอเค
ครับ
อืม
คำถามที่สองเลยก็คือสามร้อยสามสิบตัน เป็นตัวเลขส่งออกตั้งแต่หนึ่งมกราจนกระทั่งถึงเฉพาะแค่วันที่สี่กุมภาเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับครับใช่ครับ
สี่กุมภาเท่านั้นนะฮะ
ครับ
โอ้ครับครับครับเฉพาะสี่กุมภาทำไมเก็บข้อมูลแล้วก็ตัดตอนที่สี่กุมภาฮะเอาเอาอีกทีฮะ
ครับ คือเนื่องจากว่าในการที่เราจะเอาข้อมูลอันนี้มาใช้เนี่ยเอ่อเราก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับว่าเอ่อในช่วงก่อนที่จะมีการออกประกาศควบคุมกับหลังที่มีการประกาศควบคุมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยตอนที่เราได้รับทราบข้อมูลเนี่ยเราก็เข้าใจว่าทางผมก็เข้าใจว่าไอ้ตัวข้อมูลอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่รวมสถิติทั้งเดือนแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับสามร้อยสามสิบตันเก็บข้อมูลเฉพาะหนึ่งมกราถึงสี่กุมภาเท่านั้น
ครับครับใช่ครับ
ที่เก็บข้อมูลกระทั่งถึงแค่สี่กุมภาเท่านั้นก็เพราะว่า
ครับ
วันที่ห้ากุมภาทางฝั่งกระทรวงพาณิชย์เขามีประกาศควบคุมการส่งออกถูกไหมฮะ
ครับครับใช่ครับ
อืมสำหรับหน้ากากอนามัย
ดังนั้นดังนั้นจึงอยากรู้ว่าหลังจากมีประกาศควบคุมการส่งออกสถานการณ์การส่งออกหน้ากาก
ครับ
มันเป็นอย่างไร
ครับซึ่ง
มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเริ่มจากตรงนี้ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้โดยสัญชาตญาณนะในการเก็บข้อมูลหนึ่งมกราถึงสี่กุมภามันต้องโฟกัสไปที่หน้าที่หน้ากาก
ครับ ครับ
จะบอกว่าเก็บข้อมูลรวมๆแล้วไม่รู้ว่าหน้ากากเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วมันจะรู้สถานการณ์ได้อย่างไรว่าหลังห้ากุมภาเนี่ยตกลงเขาคุมเขาควบคุมการส่งออกแล้วยังมีส่งออกหรือไม่อะไรอย่างไรถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ ครับ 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 ครับถูกต้องครับถูกต้องครับซึ่งจริงๆเนี่ยในในเมื่อวานนี้ที่ที่ทางผมก็มีผู้สื่อข่าวถามเนี่ยเราก็ได้บอกเบื้องต้นไปเหมือนกันว่าเอ่อในส่วนนี้เนี่ยเราเราก็ไม่ได้ติดใจกรมการค้าภายในอยู่แล้วเพราะเราเชื่ออยู่แล้วเราเมื่อเมื่อกรมการค้าภายในเนี่ยออกเอ่อมาตรการควบคุมมาเนี่ยปริมาณการส่งออกเนี่ยมันต้องลดน้อยลงแน่ๆ
ครับ เขาเข้าใจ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 ก็ในเมื่อการเก็บสถิติครั้งนี้เป็นการเก็บ เพื่อที่จะตรวจสอบดูว่าตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปหลังจากที่มีประกาศควบคุมการส่งออกสถานการณ์การส่งออกหน้ากากอนามัยยังมีอยู่หรือไม่มีอยู่เท่าไหร่ดังนั้นโดยสัญชาตญาณถ้าเริ่มจากการถ้ามีที่มาในการเก็บข้อมูลอย่างนี้ข้อมูลที่เก็บมันก็น่าจะแยกแยะน่าจะโฟกัสไปที่หน้ากากอนามัยแต่คุณชยุทธบอกว่าไม่ได้แยกไว้มันรวมๆมันคลุมๆมันเยอะแยะไปหมดอยู่ในพิกัดเดียวกันมันแยกไม่ได้เอ๊ะแล้วมันจะรู้ได้ไงแล้วแล้วมันจะเปรียบเทียบได้ไงฮะ
ครับ ครับ ครับซึ่งซึ่ง ครับซึ่ง อ๋อหมายครับอย่างนี้ครับก็ก็คงจะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งก็ต้องเอามาแยกกันอีก
อ๋อต้องแยกอีกที
หมายถึงไปแยกใบใบแต่ละใบอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ทีหนึ่งครับ ครับครับครับถ้าเกิดว่าจะรู้ถ้าเกิดต้องการรู้รายละเอียดอย่างนั้นเนี่ยคือมันต้องมาแยก
โอเค
ในแต่ละรายการเลยคราวนี้ประเด็นปัญหาที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าถึงแม้จะแยกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถบอก
โอเค
exactly ได้เนื่องจากว่า สถิติที่มันเก็บเนี่ยมันเก็บเป็น รายน้ำหนัก มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามีการส่งออกไปกี่ชิ้นกี่ชิ้น
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
อันนี้ทั้ง
แต่
เป็น
สถิติของกรม
มันก็คำนวณคร่าวๆ
เป็นน้ำหนัก
เนี่ยอาจจะ
ได้
ก็ได้
คือไม่ได้
ใช่ไหมอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอข้อมูลเป็นรายน้ำหนักก็ได้ครับ
ครับ ครับครับผม ครับถูกต้องครับ
อืม
เออขณะนี้ขณะนี้จนกระทั่งถึงวันนี้วันนี้ก็คือวันที่สิบสองมีนาคมนะครับมีตัวเลขของกุมภาตั้งแต่ห้ากุมภามาไหมครับว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไง
ครับ คือ เรามีตัวเลขแต่อย่างที่ที่เรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่อยากจะให้รู้ว่ามีการส่งออกหน้ากากอนามัยจำนวนเท่าไหร่เนี่ยอันนี้จะต้องมามาแยกวิเคราะห์อีกทีหนึ่งมาแยก
อ๋
เก็บสถิติราย
แยก
อ
รายใบขนอีกทีหนึ่งครับใช่ครับ
ประเภทลายสินค้า ตอนนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหมคะในส่วนกรมศุลยังไม่ได้แยกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับในส่วนตรงนี้เนื่องจากว่ามันยังไม่ครบเดือนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
มันยังไม่ครบเดือนเลยฮะ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยขณะนี้มันยังถึงแค่วันที่สิบเท่านั้นขณะเดียวกันเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเนื่องจากว่าประเด็นเนี่ยที่เรามามาพูดถึงเนี่ยตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางกรมการค้าภายในเนี่ยเขามีตัวเลขหมายถึงว่าตัวเลขที่ออกใบอนุญาตอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทางเราอยากทราบหมายถึงว่าทางทางสื่ออยากทราบเนี่ยเขาสามารถที่จะให้ข้อมูลได้โดยตรง
ฮะ เพียงแค่คุณชยุทธยังไม่ได้ขอข้อมูลเขาว่ากันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ไหมครับ ครับครับถูกต้องครับครับ
อืม
เห็นเห็นเห็นคุณชยุทธบอกว่าประกาศควบคุมการส่งออกของพาณิชย์เขาออกมาสอง
ใช่ครับ
สองจังหวะจังหวะแรกคือห้ากุมภาจังหวะที่สองออกมายี่สิบกุมภา
ครับ ครับ
ห้ากุมภากับยี่สิบกุมภามีความเหมือนความต่างอย่างไรประกาศควบคุมสองฉบับนี้ของพาณิชย์
ครับอันนี้ผมผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าในรายละเอียดเนี่ยผมเข้าใจว่าทางกรมการค้าภายในเนี่ยอาจจะชี้แจงได้ดีกว่า
เอาคร่าวๆคร่าวๆครับครับคร่าวๆ
ก็คือในส่วนของห้า ห้ากุมภาพันธ์ห้ากุมภาพันธ์เนี่ย กรมการค้าภายในออกประกาศมาเนี่ยณขณะนั้นเนี่ย ยังสามารถให้ส่งออกได้ได้บ้างนะครับแต่ต้องส่งออกไม่เกินห้าร้อยชิ้น นะครับ
อืม
ห้าร้อยชิ้นต่อครั้งใช่ไหมฮะ
แต่ว่าภาย ครับครับใช่ครับแต่ว่าในหลังจากวันที่ยี่สิบ ก็แต่ว่าเป็นวันที่ยี่สิบนะครับ
ค่ะ
วันที่ผมจำไม่ได้แน่นอนหลังจากวันที่ยี่สิบไปแล้วเนี่ย ห้ามส่งออก นะครับ
ห้ามโดยเด็ดขาด
ห้ามส่งออกแต่ว่าเว้นแต่ว่าได้รับการอนุญาตจากทางกรมการค้าภายในคือทั้งสองครั้งเนี่ยผมเข้าใจว่าก็คือเว้นแต่ว่าได้รับอนุญาตจากกรมการค้าภายใน
ครับ ครับ ครับ
อ๋ออยู่ที่กรมการค้าภายในจะอนุญาต
นะครับ เพียงแต่ว่ามาตรการหลังจากวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยมันเป็นมาตรการที่มีความเข้มข้นขึ้น
โอเค
อืม
ครับ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาพูดกันว่าไอ้หน้ากากอนามัยเนี่ย บนดินมันขาดแคลนแต่ใต้ดินเนี่ยเขาขายกันสนุกสนานและไอ้ของพวกเนี้ยมีทั้งส่งออกแบบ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 หลอกๆคือไงดีมีการส่งออกโดยอำพรางไปต่างประเทศและมีการนำเข้าจากต่างประเทศโดยอำพรางเข้ามาด้วยแล้วปรากฏว่าเจ้าที่ศุลกากรเนี่ยมันไปกักของไว้ที่ด่านตกลง
เยอะ
ครับ
ของตามข่าวที่บอกว่าของที่กักไว้เป็นของนำเข้าหรือส่งออกฮะ
ครับ ครับ
อ่าหน้ากากสองล้านชิ้นเนี่ยอืม
ครับเอ่อของที่ที่ที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นของนำเข้านะครับว่า
ของนำเข้าห้าล้านชิ้น
ครับเป็นเป็นครับเป็นข่าวที่ออกมาว่ามีเพจบอกว่าเอ่อของตอนนี้นำเข้ามาห้าล้านชิ้นแล้วโดนกรมศุลกากรกักคือไม่ได้กักเฉพาะตู้ห้าล้านชิ้นอย่างเดียวแต่กักทุกตู้เลยแล้วก็นอกจากนี้ไอ้ห้าล้านชิ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยขอแบ่งสองล้านชิ้น
อ๋
นะครับ
อืม
อ
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ตรวจสอบแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นข้อมูลที่จริง
ฮะ
เนื่องจากว่า เราตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็คือขณะที่ทางเพจนี้ได้เอาข้อมูลเข้าไปใส่ไว้เนี่ยมันไม่มีการกักของนะครับของสินค้าที่นำเข้าหน้ากากอนามัยเลย
อืม
นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ตรวจสอบไปในระบบของเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
มันก็ไม่เห็นว่ามีการนำเข้าหน้ากากอนามัยขณะที่มีจำนวนห้าล้านชิ้น มันก็ไม่มี
หมายถึงยอดนำเข้าห้าล้านชิ้นไม่ปรากฏเหรอคะ
ครับครับต่อต่อชิปเมนต์เนี่ยมันไม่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 มีนะครับ
อืม
ฮะ
แล้วก็ภาพที่เขาเอามาลงประกอบในในในเพจเนี่ยเพื่อให้เข้าใจว่าอันนี้คือของที่เขาถูกกักเนี่ยมันก็ไม่ใช่ภาพที่เอ่อ
ฮะฮะ
เป็นของถูกกักแต่มันเป็นภาพเดียวกับที่
ฮะ ครับ
ลงในเพจเอ่อ Shopee ของอินโดนีเซียนะครับเป็นภาพเดียวกันเลย
อืม โอเคโอเค
นะครับ
อืม
โอเคเอ๊ะถามนิดนึงทุกวันนี้เรามีการนำเข้าหน้ากากอนามัยเยอะไหมฮะทุกวันนี้
ครับผม ทุกวันนี้มีการนำเข้าหน้ากากก็น่าจะมี จำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเลขเป็นเท่าไหร่เนี่ยผมยังไม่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 กล้าที่จะจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ในซีกของการนำเข้าไม่มีปัญหาใช่ไหมครับไม่ได้ควบคุมการนำเข้าใช่ไหมฮะ
ครับ ในส่วนของการนำเข้าเนี่ยเราเราไม่ได้ทางศุลกากรเองเนี่ยเราพร้อมอำนวยความสะดวกในการนำเข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของเราเนี่ยมันไม่มีประเด็นที่
โอเคโอเค
เราจะต้องดำเนินการ
โอเคสรุปก็คือว่า
ครับ
ในการนำเข้านั้นไม่มีปัญหาโล่ง
ยังนำเข้า
ครับผม
ตลอดเพราะว่าไม่มี
ได้อืม
ครับ
ประกาศควบคุมการนำเข้าถูกถูกต้องนะฮะ
ครับครับถูกต้องครับเว้นแต่ว่าหน้ากากอนามัยที่เข้ามาก็ต้องเข้าใจว่าก็ต้องผ่านการการตรวจสอบของอย.
โอเคได้ได้ได้ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นก็ดีเลยคุณชยุทธมีคนมาร้องเรียนทางรายการเนี่ยนะครับ
นะครับ ครับ ครับผม
มีคนฝากเพื่อนที่เมืองนอกซื้อหน้ากากอนามัยสองกล่อง มันก็ไม่กี่ตังค์แล้วก็มันไม่กี่ชิ้นหรอกแค่สองกล่อง
ครับ ครับ
เพื่อนที่เมืองนอกเขาก็หาซื้อให้แล้วก็ส่งกลับมาที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
โดยใช้บริการ
ครับ
ดี เอช แอล บริษัท
อืม
ครับผม
ดีเอชแอล บริษัทรับขนส่ง
ก็ส่ง
ครับ
นะฮะระหว่างประเทศ
ค่ะระหว่างประเทศ
ครับผม ครับ
ดีเอช แอล เมื่อส่งมาถึงเมืองไทยปรากฏว่าเจ้าที่ศุลกากร เข้าไปล็อกของเลย บอกว่ามันเป็นสินค้าควบคุม ปรากฏว่าคนที่เขาสั่งจากประเทศไทยเนี่ยต้องไปต่อสู้เนี่ยเกือบครึ่งเดือนเนี่ยกว่ากว่าจะได้
จะได้ปล่อยของออกมา
กว่าจะยอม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 ปล่อยของไอ้สองกล่องกล่องนั้นออกมา
สอง
ครับ
ไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับไหนบอกว่าไม่ใช่สินค้าควบคุมการนำเข้าไง
ครับ เออผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในเรื่องของการนำเข้าเนี่ยสองกล่องนี่หมายถึงสองกล่องจำนวนร้อยชิ้นเนี่ยใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อกล่องกล่องธรรมดาที่เราซื้อกันในบ้านเรานะกล่องกล่องเล็กๆเนี่ย
ครับ อันนี้ผมผม
ห้าสิบชิ้นร้อยชิ้นน่ะเหรอ
ไอ้กินกิน
คิดว่าไม่น่าจะเป็นคืออันนี้ต้องเรียนเบื้องต้นนะครับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่า
ฮะ
อืม
โดยปกติเนี่ยในเรื่องของของถ้าเกิดว่ามาทาง ดี เอส แอล เนี่ย
ฮะ
หนึ่งก็คือมูลค่าเนี่ยมันก็ไม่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 เกินกว่าที่จะได้รับการยกเว้นอากรอยู่แล้ว
อืม
กับสองก็คือในเรื่องของการควบคุมเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เป็นคนกำหนดทางอย.
อืม
จะเป็นคนตรวจสอบ
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่
อืม
โอเค
ยถ้าเกิดบอกว่าถูกกักที่ศุลกากรเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่น่าจะเป็นข้อข้อเท็จจริงในลักษณะนั้น
ก็เป็นข้อมูลจากลูกสาวเพื่อน <laughs> คุณชยุทธลูกสาวเพื่อน
ครับ ครับครับผม ครับ
อืม
ครับอันนี้อาจจะต้องรบกวนอย่างนี้ครับว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดสามารถติดต่อผู้เสียหายได้เนี่ยอยากจะให้
ครับ ครับ ได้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 
อ่ะส่งข้อมูลตรงไปเลย
มาที่กรมศุลกากรเพื่อเรา
ได้ได้
กรมศุลจะตรวจ
จะได้มา
ได้ได้
ให้
ตรวจสอบข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาละครับเอาละครับตกลงตกลงคำถามสุดท้ายครับคุณชยุทธครับ
ครับยินดีครับ
อธิบดีกรมการค้าภายในเขาบอกเขาจะฟ้องคุณชยุทธอะ
เออ
ครับผม
ตกลงตกลงเคลียร์กันจบหรือยัง
มีคุยกันยังคะ
ผม ครับผมคิดว่าก็คงจะมีการคุยกันเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดว่าผมผมเป็นท่านอธิบดีกรมการค้าภายในถ้าเกิดได้ฟังข่าวเหมือนกับลักษณะที่กรมศุลกากรกล่าวหาหรือโยนคำถามเนี่ยเป็นผมผมก็คงโกรธผมก็เข้าใจท่านนะครับแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกอะข้อเท็จจริงคือเราไม่ได้
โอเค โอเคโอเค
ไม่ได้ดำเนินการอย่างนั้น
อ่ะ
โอเคจะเคลียร์กันเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับผมก็คงเร็วๆนี้ครับ
โอเคโอเคโอ
อ่ะ
ครับ
เคเอาเอาเอาขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณชัยยุทธค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านดนัยกับท่านอมรรัตน์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณชัยยุทธคำคุณนะคะ โฆษกกรมศุลกากร ก็ไปเคลียร์กันซะว่ามันเกิดจากอะไรอย่างไร อืมแต่ติดใจนะสองกล่องเนี้ย
อ่ะเบรกนี้ ผมติดใจ
เจอปัญหาขนาดเนี้ยกล่องเล็กด้วยนะ
มันก็แปลกดี ก็กล่องเล็กๆก็ฝากเพื่อนเมืองนอกซื้ออ่ะโอเค
เออ อืม ช่วงนี้ขออนุญาตพักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ